สวัสดีครับผมเซอร์ชาครับวันนี้พามาฟังเสียงท่อ JP Racing กันนะครับ ท่อใบนี้เนี่ยรอกัน 3 อาทิตย์เลยทีเดียวนะครับนะฮะ ปลายกระป๋องครับ นะฮะ เป็นไทเทเนียมนะครับน้ำหนักเบาครับ รอ 3 อาทิตย์ด้วยกันครับนะฮะกับรุ่นนี้ครับ CBR 650R 2022 ครับ มาฟังเสียงรอบเดินเบากันก่อนครับผม เรียกว่าเสียงนี่ แสบดากกันเลยทีเดียว โอเคครับแสบแก้วหูกันเลยทีเดียว ฮะ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ